สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวแหล่สิพาไปเบิ่งร้านเด้อจ้า อันสิไปเบิ่งร้านตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งเซาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดให้เบิ่งเด้อจ้า สาวแหล่สิไปเบิ่งว่ามันเป็นตาจั่งใดเนาะ ร้านน้อยๆอะเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า สิได้เปิดสิได้เปิดยามใดเนาะ
ภารกิจมีหยังแหน่มื้อนี้
แต่ แต่สาวแหล่กะภารกิจกะอันดับแรกสิไปเบิ่งอัน
เบิ่งร้าน
เคาน์เตอร์เอ้ยไปเบิ่งร้านก่อนแล้วก็สิไปเบิ่งเคาน์เตอร์มือสองถูกๆกะภารกิจอีกหนึ่งกะไปขึ้นเงินลอตเตอรี่ก่อนเพื่อที่สิเอามาซื้อโต๊ะไอ้เคาน์เตอร์เนาะพ่อเนาะ
ไปขึ้นเงินลอตเตอรี่ อืม
เอาเป็นของมือสองพี่น้องเพราะว่าไอ้งบมันจำกัดนะพี่น้อง งบจำกัดเนาะกะสิเอาแบบให้มันแบบประหยัดที่สุด save save ทุนเจ้าของที่สุดจ้ะพี่น้องแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้สาวแหล่ด้วยเด้อจ้า สาวแหล่ฮอดแล้วเด้อจ้าสิได้เป็นล็อกนี่เพราะว่าผังของมันไกลเรือนไทยพอดีเลยสาวแหล่มองว่ามันแบบ เวลาคนมากินของมันไกลมันเห็นพอดีเนาะแล้วเราจะรอเบิ่งข้างในเด้อจ้าป้าแบบกุญแจอยู่ อยากได้เคาน์เตอร์มาวางเครื่องนึงอะเนาะพ่อบ่ต้องใหญ่แต่
อืม
วางชิดกับป้านะกำลังพอดี
ครึ่งหนึ่ง นี่นะครับสแลดมาเบิ่งร้านเปิดร้านตำส้มเนาะอันนี้ก็เป็นเส้นเอราวัณเอ้ยประมาณเส้นนิคม
นิคมสร้างตนเอง
นิคม สร้างในลพบุรี
ใช่เหรอ ติดติดกุญแจเหรอ หลายพวง
อันนี้ก็อยู่ข้างเคอรี่เนาะข้างเคอรี่แล้วก็อีกร้านก็เป็นอารมณ์นมสดร้านขายนมแล้วเป็นอันนึงก็เป็นร้านเสริมสวย
เหยียบลงไปดิเหยียบลงไปก่อนดิ
อยู่ข้างร้านเรือนไกรข้าวมันไก่นะครับมันนี้น้ำท่วมรถติด รถติดน้ำท่วมลพบุรีน้ำท่วมนะครับรถติดรถติดคักเลย
ให้พี่ผู้ชายมาช่วยดึง
อ้ายมันดึงประตู
บอส
มาไปดูของกันเถอะมันร้อน
เดี๋ยวมันนะ นะครับห้องเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็คือเช่าเพื่อขายของนะครับ มีห้องน้ำในตัวครับ ด้านหลังก็สามารถวางซิงค์ ขายของได้นะครับเอ้ยล้างจานได้ครับ ลองดูกันครับ สวัสดี
บ่เล่นครับ
เราจะไปใส่กันต่อ
สิไปเบิ่งเคาน์เตอร์มือสองจ้า ไปเบิ่งเคาน์เตอร์มือสองถูกๆเนาะพ่อเนาะ
ไปเบิ่งไปขึ้นเงินก่อน
เออลืมลืมไปไปขึ้นเงินเพื่อที่สิเอาเงินไปเบิ่งไปซื้อเคาน์เตอร์
เออ เออ
แล้วก็ไปเบิ่งเคาน์เตอร์เสร็จก็สิไปคิดก่อนมื้อแลงไปนั่งคิดออกแบบไวนิลแล้วก็สั่งเฮ็ดจากสองแผ่นเนาะ
อืม
เฮ็ดสองแผ่นก็จะมีอย่างอีกที่ต้องเฮ็ด
ไป let's go
ไปของแม่ครับผม อ่ะอ่ะอ่ะบื้น
เนาะสาวแหล่ได้ได้รถรถเข็นขายส้มตำ
ได้รับเขียนใหม่แล้ว
อืม เดี๋ยวเผื่อไปขายไปดิ
เพิ่นเฮียลดเฮียลดราคาให้พิเศษด้วย ต่อเพิ่น อันรีวิวร้านสำหรับมื้อนี้ภารกิจกะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งขั้นตอนเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งเอาอันรถเข็นตำบักหุ่งแล้วก็ขาขาตั้งครกแล้วก็ได้ร้านมัดจำเสียค่ามัดจำไปแล้ว แล้วก็รอเพิ่นมาส่งอั่นรถเข็นมื้ออื่นแม่นบ่พ่อ
อืม
อืมรอเพิ่นมาส่งรถเข็นมื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่นน่ะเคลียร์เคลียร์ทำความสะอาดร้านจ้าแล้วก็ทยอยเตรียมของแล้วก็รอรอมื้อแลงนี่ก็สิรอไปเขียนเมนู เมนูอั่นลงร้านแล้วก็สิไปสั่งเฮ็ดไวนิลไวนิลก็เฮ็ดแผ่นเดียวก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืม
เฮ็ดแผ่นเดียวก่อนเพราะว่าไวนิลมันก็แพงอยู่จ้ะพี่น้องแผ่นละเจ็ดร้อยพู้นน่ะจ้ะก็เฮ็ดไปก่อนแผ่นเดียวเราก็เฮ็ดเฮ็ดแบบสิเอาแบบให้มันประหยัดที่สุดอะจ้ะให้มัน save ทุนที่สุดจ้ะพี่น้องรอติดตามผลงานสาวแหล่แหน่เด้อจ้า